สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่แมคโครนะคะ วันนี้เดี๋ยวจิ๊บจะไปซื้ออของค่ะ เพื่อที่จะไปทำรายการเข้าครัวค่ะกับ พี่เมญ่าแล้วก็พี่รันกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวยังไงติดตามกันนะคะ ได้ทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ ตอนสี่โมงเย็นค่ะ ตอนนี้หลายๆคนถามว่าก่อนที่จะไปในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือกระเป๋าก็จะมีตัวของกุญแจก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็กุญแจนะคะ แล้วก็ ในกระเป๋าจริงนะคะ ก็ตอนนี้ที่เตรียมอยู่ก็ต้องเป็นเป็นแมสแน่นอนนะคะ ก็เป็นแมสของ ของอะโทมี่ค่ะ เป็นอย่างอื่นไม่ได้เนาะอ่านะคะแล้วก็จะมีส่วนของตัวของแว่นตาค่ะ นะคะ ก็ช่วงนี้ก็แพ้แสงนะคะ เนื่องจากว่าแพ้พวกแสง blue light ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ทานทานทานอาหารเสริมเป็นพวกของรูทีนนะคะ ซึ่งของของอะโทมี่ก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นตอนที่ออกไปนี้ก็เจอแสงก็เลยจะต้องใส่ตัวของแว่นตากันแดดนะคะ แล้วก็ มี กระเป๋าตังค์นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของให้ให้น้องเมญ่าทำกับข้าวนะคะ ก็ต้องมีกระเป๋าตังค์ก่อนอยู่เดี๋ยวลืมนะคะ แล้วก็ มีบัตรเครดิตนะคะ ตรงนี้ก็ใช้บัตรเครดิตตรงนี้กดออเดอร์ค่ะ ของตัวอะโทมี่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วบัตรกดอะโทมี่อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออันนี้ก็คือตัวของเจลแอลกอฮอล์ค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบพกได้นะคะ เราก็ทำการเช็ดเวลาเราออกไปข้างนอกเสมอนะคะ ตัวนี้ก็ แว่นสายตาค่ะ เป็นแว่นสายตายาว เพราะว่าเริ่มเริ่มเริ่มอายุเยอะนิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวส่วนของ อาหารเสริมนะคะก็จะมีตัวของตัวนี้เลยค่ะ ก็คือตัวของเฮโมฮิมนะคะ ก็เอาไว้ติดกระเป๋าไว้ เพราะว่าบางทีเนี่ยออกไปแล้วก็บางทีก็คือหิวตอนช่วงเที่ยงหรืออะไรพอดีหรือช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดกระเป๋าไว้เพื่อแบบไว้ทานหลังอาหารนะคะ ก็เช้าเย็นวันละสองซอง มันก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแมสนะคะ แมสจะเยอะนิดนึง แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จิ๊บก็จะเป็นตัวของ เป็น tester ค่ะ เผื่อแบบออกไปข้างนอกเราก็แบบมีคนถามเห็นไหมนะ ค่ะ เป็น tester ของตัวโฟมล้างหน้าค่ะ ตัวของโฟมล้างหน้านะคะ ก็จะพกไว้เวลาถามว่าเอออะโทมี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอหน้าเราหนูก็จะมีตัวของ tester ไว้ให้นะคะ แล้วก็ เมคอัพเพิ่มเติมนิดหน่อยก็จะเป็นพวกแบบ อ่า cushion นะคะ จะใช้ตัวของ cushion ตบนะคะ แล้วก็จะมีคอตัวของ lip balm lip balm นะคะ จะมีตัวของลิป นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อ่า มีตัวของอันนี้คือลิปลิปสีนะคะ นะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ของอะไรเอ่ย นี่นะคะโลโก้ออโทมี่หมดเลย นะคะ สาวกอโทมี่โดยแท้ทรู แล้วก็อันนี้กระเป๋าที่ที่อ่านักเรียนที่ฟิตเนสซื้อให้นะคะ ก็ต้องใช้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใช้ใบนี้แล้วจะรวยนะคะ ฉันก็ต้องใช้ในนี้ก็จะมีวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีพวกอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ก็จะทานพวกอาหารเสริมอยู่ มันก็จะเป็น เอ็ม เอส เอ็น นะคะ เอ็น เอส เอ็ม นะคะ พวกเอ่อคูตาโคสมีนนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอันนี้จะเป็นมัลติวิตามินค่ะ เพราะว่าบ้านเราที่เมืองไทยช่วงนี้ผักผักยังไม่ไม่ค่อยมี จะมีผักอีกทีที่แบบเยอะๆก็ส่วนใหญ่เป็นหน้าหนาวนะคะ ก็ประมาณอีก สี่สิบห้า วันเดือนอีกเดือนสองเดือนเราก็จะได้ทานผักสลัดอร่อยๆกันแล้วนะคะ ก็รอน้องๆเกษตรอินทรีย์ตอนนี้เขาก็กำลังปลูกให้อยู่เนาะเออนะคะ แล้วก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญ นะคะ เหรียญปะกุงปากกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วแบบ ต้องแบบมีเขียนเส้นมีอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ก็ หมดแล้ว นะคะ ทุกอย่างในกระเป๋าจิ๊บก็หมดแล้วมีอยู่อยู่แค่นี้หมดแล้วค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปแมคโครไปซื้อของให้กับน้องเมญ่าแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของน้องเมญ่านะคะสวัสดีค่ะ ถึงแมคโครแล้ว ให้สาหร่ายห่อหนึ่งที่เป็นแผ่นอย่างนี้หนึ่งอันดีป่ะ สาหร่ายแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ
หนึ่งอัน
อันนี้ถ้าใครตอบถูกในหนึ่งนาทีนี้
มาม่าอีกหนึ่งอัน จะเอากี่นาที
ในหนึ่งนาทีนี้ ถ้าใครตอบถูกจะได้อันนี้
ไอ้เกี๊ยวส่งไปน่าจะยากมากเลยลูก ค่ะ
หรือ
เราเอาเราเอา
หรือเอาอุปกรณ์ส่งไปดีคะ
เราส่งอันนี้ไปดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ
ส่งเป็นสาหร่ายกับอ่ามาม่าอย่างละซองดีไหมคะลูก
โอเคค่ะ
ดีป่ะคะ
อย่างละซอง
พี่ๆเขาจะได้ชิมว่าสาหร่ายกับมาม่าอร่อยหรือเปล่า ดีป่ะคะ
โอเคค่ะ
นะคะ ถามว่า
แล้วเราก็จะขายไปด้วยเนี่ย
คำถามคืออะไรคะ
คำถา
เกี๊ยว แผ่นเกี๊ยว
ม
มันคือแผ่นเกี๊ยวใช่ไหมลูก
แผ่น แผ่นเกียร์
แผ่นเกี๊ยวเหลือง อันนี้
นี่ ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหน ข้อที่หนึ่ง
แบคโค
แมคโคร อ่ะสอง
โลตัส
ค่ะ แล้วก็สาม
บิ๊กซี
บิ๊กซี